สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับสาธิตครับ
ค่ะเป็นเหมือนกันค่ะ
ขอโทษทีพอดี โทษทีตะกี้พอดีประชุมกับพระอยู่เลยรับสายไม่ได้ มีอะไรครับ
ได้ค่ะ คือจะแจ้งค่ะว่าคนไข้ที่ว่าคุณสาธิตให้ไปรับอะค่ะมาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งที่โรงพยาบาลปะเหลียนแล้วก็โรงพยาบาลเทียพีค่ะ4 รายค่ะ
อ๋อทั้งหมด 5 คนใช่ไหมวันนี้
ปะเหลียน 1 ราย ใช่ค่ะ5 คนค่ะ
อ๋อแล้วเด็กๆอาการเป็นไงบ้างอ่ะ
เด็กๆตอนนี้ก็มีแค่ตัวลุงอย่างเดียวค่ะอาการอื่นไม่มีแต่มีคนน้องอะค่ะ2
อ๋อ
ขวบยังมีอาการแบบทานได้น้อยไม่ยอมทานนมอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่คุณหมอได้ดูให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อดีมากเลยครับดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับตอนนี้เขาอยู่ที่ ปะเหลียนกับที่โรงพยาบาลใช่ไหมสองที่
ค่ะปะเหลียนหนึ่งรายค่ะก็โรงพยาบาล CMS 4 รายค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดูแลครับผม
ได้ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ